ครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้อยู่กับเสี่ยแชมป์นะครับ
สวัสดีครับผมแชมป์สุขุมวิทครับผม
แชมป์สุขุมวิท <laughs> นี่ S พันนะครับของเขา
ครับผม
ก่อนหน้านี้ขี่รถอะไรมาก่อนนะพี่
ซี บี อาร์ พันครับผม
ขี่ ซี บี อาร์ พัน
ใช่ ซี บี อาร์ พันตัวสิบสี่สองพันสิบสี่
ตัว สิบสี่นี้เป็นกระต่ายนะครับ
ใช่ลอเรนโซสีส้มกระต่ายครับ
อืม โอเค เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ
อืม
ก็อ่ะวันนี้จะเรียกของแต่งเอาไว้ก่อนเพราะว่าพี่แกบอกว่ารอต้นปีหน้า
เดี๋ยวรอต้น
จะมาฟูลอีกทีนึง
เดี๋ยวรอต้นปีเดี๋ยวจัดเต็มให้จัดเต็มแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอะไรนะเดี๋ยวว่ากันกับน้อง
เอา จัดไปครับผม เอางี้ก่อนเลยคือเอา S พันเนี่ยครับ feel การขับแตกต่างจาก
นะฮะ
ซี บี อาร์ พันเยอะไหม
feel แตกต่างไหมผมว่ามันมันก็แตกต่างเยอะนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเบาสองเลยคือหน้าหน้ามันจะเบาไอ้ข้อเสียของรุ่นนี้คือหน้ามันเบามากคือมันเปิดปุ๊บ
อ๋อหน้ามันเบา
ลอยลอยลอยเลยก็คือต้องเปิด traction ไว้ถ้าเกิดปิด traction ก็คือว่ามันจะลอยทันที
อืม ก็คือมันแรง
ใช่
แรง แรงทุกคน
มันใช่มันแรงมันแรงเกียร์สองก็สองร้อยแล้วตันสองร้อยนะเกียร์สอง
โอ้ขี้ขิงอีกแล้วอ่ะ <laughs> ก็คือจากที่ผมเคย ผมก็เคยขับ S พันมาครั้งหนึ่งก็ S พันมันจะเป็นรถที่แรงแบบสุภาพสุภาพแล้วค่อยๆขึ้นใช่ไหมมันก็ไม่กระโชกโฮกฮากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามาก็มาเลย
ใช่ใช่ถ้าถ้าเกิดมามันมามันก็แบบว่าพุ่งเลย
อืม อันนี้ขี่มากี่โลแล้วครับ
เออซื้อมือสองมาครับมือสอง
ซื้อมือสองมา
ใช่มือสองมาผมมาขี่ได้ประมาณประมาณพันกว่าโลแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่ารออันนี้ เอ บี เอส Pro
นี่ครับ
โอ ดี โอ สองพันแปดร้อยกิโลเมตร
สองพันแปดขี่มา
ประมาณพันโลได้ไหมครับ
ประมาณพันกับหนึ่งร้อยโล
พันกันหนึ่งร้อยโล
สองเดือน
งอแงบ้างไหม
งองแงไหมตอนนี้ยังนะ
ตอนนี้ยัง
ต้องบอกว่าตอนนี้ยังเพราะว่าเพิ่งได้มาประมาณแค่สองเดือนเอง
อ๋อ
ต้องดูไปเรื่อยๆแต่ก็ถ้าเกิดว่าในสองเดือนนี้มีไหมไม่มีตอนนี้ยังไม่มีนะโค้ดยังไม่ขึ้นอะไรยังไม่ขึ้น
ไม่ ยังไม่มีครับ อ๋อ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างครับเรื่อง service maintenance กินน้ำมันไหมคันนี้
โอ้คันนี้
อัตรากินน้ำมันเท่าไหร่ครับเนี่ย
กินมากเลยก็อืมกิโลละสองบาท
กิโลละสองบาทละ
ใช่กิโลละสองบาทเลย
งั้นทุกคนถ้าจะขี่ S พันก็เตรียมตังค์เติมน้ำมันนะครับ กิโลละสองบาท อย่างมานี่ก็สามสิบโลก็หกสิบบาทแล้วครับ
ใช่สามสิบหกสิบบาทแต่เปลืองน้ำมันแล้วเราจะใช้ชีวิตประจำวันเล่นหกห้าศูนย์ดีกว่าเพราะมันจะประหยัดน้ำมันกว่าเยอะ
อืม เนาะครับเออแต่ S พันก็ก็สวยนะทุกคนนะ แล้วเคยไปดูรุ่นอื่นไว้บ้างไหมครับ นอกจาก S พัน
ตอนแรกอะตอนแรกตอนแรกไปดู r1M ที่ร้าน
อ๋อ r 1 เอ็ม
ก็คือว่าตัวเองขายตัวไอ้คันเก่าขายนกแก้วไปแล้วตัวแล้วตังนกแก้วเลยกำไว้แล้วคือก็ไปหาพวกแบบ r1M กับ S พันอะไรเงี้ยไปดูไปดูมาเจอคันนี้มันมีของแต่งด้วยอะไรด้วยก็เลยก็เลยจัดมาก่อน
อ๋อ เนี่ยทุกคนดูล้อล้อนี่ก็แสนกว่าบาทแล้วนะครับ ท่อนี่ก็อย่างลั่นคอม่วงมาเลย
ฟูฟูเลย
สวยจริงๆนะทุกคนนะ S พันเนี่ยแหมดีจริงๆ ก็ feel ขับขี่ก็คือมันเบาขี่ง่าย
ใช่ มันเบาขี่ง่ายมาก
อ้าวถ้าสมมติว่าไม่เคยขี่รถมาขี่ได้ไหมครับ
ไม่เคยขี่มาผมว่าขี่ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องไปห้าว
เราต้องไม่ห้าว
ไปห้าวไปห้าวเปิดเปิดปุ๊บมันมันลอยเลยอย่างงี้ใช่
อ๋อ
ขี่ ถ้าเกิดเริ่มต้นขี่ขี่ได้อยู่
อ่า อันนี้พี่แชมป์สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อร้อยเจ็ดสิบเจ็ดพี่แชมป์ลองคล่อมให้ผมดูหน่อยว่าคล่อมแล้วเป็นยังไง ต้องบอกว่าพี่แชมป์เป็นคนที่ตัวใหญ่นะครับผมดูเต็มขาเลย นะดูจากด้านหลังสองข้าง
สบาย
เต็มนะครับสองข้างเลย โอ้โหดูกล้ามพี่แกเบลอเทอร์เลยโอ้โหดู biceps biceps สุดๆครับ
ช่วงนี้ฟิตเนสปิดครับก็จะผอมๆหน่อย
<laughs> นี่ขนาดผอมนะครับเนี่ย
โควิดโควิดฟิตเนสปิด
ส่วนของแต่งคร่าวๆก็ยังไม่ยังไม่รีวิวละเอียดนะครับจะเห็นก็มีเป็นปั๊มบนมีล้อมาเช็ดแล้วมีข้อเฟรมคาร์บอนคาร์บอนอะไรเงี้ยครับแล้วไปแล้วก็มีท่อ blah blah ไม่รีวิวเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่แกบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดเต็มก่อนแล้วจะมาพูดอีกทีหนึ่ง อืม แล้วหลังจากที่ซื้อมาแล้วครับ รู้สึกยังไงบ้างยังคิดว่ามันยังคุ้มค่าอยู่ไหมหรือว่าแบบไม่คิดว่าไม่ไม่น่าซื้อเลยอะไรเงี้ย
อืมคุ้มนะคุ้มนะ
ความรู้สึกหลังซื้อมา
เพราะว่าส่วนตัวเราชอบอยู่แล้ว เราชอบมอไซค์พวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อชอบ
แล้วมาขับก็คือว่ามัน มันก็คุ้มอะ ความลงความแรงความสวยมันก็คุ้ม
โห
ใช่ สำหรับตัวผมก็
สุด
มันคุ้มดี
เนาะครับคนชอบเนาะคนชอบอะไรก็คุ้ม
ใช่ แล้วแต่คนชอบ
<laughs> ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะทุกคน สุดจริง เดี๋ยวคลิปถ่าย ตอนพี่แกขับเดี๋ยวอาจจะลงตามทีหลังนะครับเพราะว่าตอนที่ขี่มาเมื่อกี้ตามไม่ทัน <laughs> พากันขี่กันเกือบสองร้อย <laughs> ตามไม่ทัน แต่รอรอครับ พี่มีอะไรฝากฝากถึงคนที่อยากได้รถไหม
ก
คนที่อยาก็ได้รถใหม่ๆแล้วก็อยากจะเข้ามาเล่นบิ๊กไบค์
เอามาเล่นบิ๊กไบค์ใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่าคนที่มีก็ขยันอดออมครับ ขยันอดออม ขยันหาเงิน ช่วงนี้เข้าใจอยู่มันโควิด มันหาเงินยากก็จริง แต่ว่า เราก็เก็บเก็บเล็ก เก็บเล็กผสมน้อย เรามีกำลังเท่านี้เราก็ใช้เท่านี้
อืม
บางคนอยากได้บิ๊กไบค์ก็ค่อยๆขยับซีซีขึ้นมาจากร้อยห้าสิบ หกห้าศูนย์ แล้วไปตัวพันก็ได้
ใช่ไหมอย่างพี่ก็มีร้อยห้าสิบคันหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่อันนั้นร้อยห้าสิบคือขับไปทำงานใช้ชีวิตประจำวัน
อืมประหยัดหน่อย
ใช่ ประหยัดหน่อย
โอ้โห สุดยอดนะทุกคน ส่วน พันกว่าโลนี่น่าจะถ้าถ้าพูดถามเรื่องข้อดีข้อเสียนี่พอจะอธิบายได้ไหมครับพันกว่าโลพอจะได้ไหม
ข้อดีข้อเสียเหรออืม ข้อดีข้อเสียจาก จากที่เคยขับมานะ ก็คือว่าข้อดีมันก็ รูปลักษณ์ภายนอกเลยความสวย
อ่าเอาข้อดีก่อนข้อดีข้อหนึ่งรูปลักษณ์ภายนอกสวย
แล้ว อ่า รูปลักษณ์ภายนอกสวย แล้วก็เครื่องก็แรง
อืมเครื่องแรง
ใช่ เครื่องมันแรง
อย่างว่าครับตัวพันยังไงแรงอยู่แล้ว
เอ่อ เนี่ยมีแค่สองข้อข้อดีนะ
<laughs> ชอบ
มันแรงแล้วมันก็ขับง่ายด้วยอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
เออ
ขับง่ายเบานะทุกคนนะ เขาบอกว่าขับง่ายรองจาก
ใช่
ซี บี อาร์ พันก็ S พันนี่แหละครับ เพราะว่า option ช่วยมันเยอะ โอ้โหเสียงเสียงดังนะทุกคนอืมมาอีกคันนึงแล้วสวัสดีครับ
ครับผม
เหงา รอรอเลย อ้าวพอดีไปแล้ว เอาข้อเสียบ้าง
ข้อเสียข้อเสียหนึ่งเลย
ข้อเสียหนึ่ง
หลักๆเลยคือกินน้ำมัน
กินน้ำมัน โอเคครับ
ใช่สองเลยคือ มันมีมันจะมีปัญหาเสียหายอะไรมันจะแพงอะไรมันจะเบิกยากแล้วมันก็แพงมันรอนานรอทีสี่สิบห้าวันเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับ ทุกคนเข้าใจนะบีเอ็ม
ใช่ ล้มไปอะไรเงี้ยมันหนักแน่นอนต้องทำประกันไว้ไม่ประกันไม่ได้เลย
ใช่ บี เอ็ม ของของแพงนะทุกคน
ข้อเสียนะ
ถ้าล้มมาทีหรือว่ามีอะไรมาทีก็ service maintenance แพงครับ ปกติของ บี เอ็ม
ใช่
เอ่อแล้วเออพี่ถามหน่อยประกันเนี่ยครับที่ใช้อยู่อะปีละเท่าไหร่
อะไรนะครับ
ประกันปีละเท่าไหร่ครับที่ใช้อยู่ตอนเนี้ย
ประกันประกันตอนนี้ใช้อยู่เป็นสามบวกครับเพราะว่าเพราะรถเพิ่งออกมา
สามบวก อ๋อ
ก็เลยก็เลยใช้ไปสามบวกก่อน
ยังไม่ได้ทำใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ของเดิมมันสามบวกแล้วก็เลยยังไม่ได้ทำ
เนี่ยแต่ผมขี่ตามพี่แกพี่แกขี่ safe มากนะทุกคนดูยาง เนี่ย อันนี้คือเหลือนะครับ ไม่ลงมา เพราะว่าเป็นอะไรไปก็ไม่คุ้ม <laughs> อะไรก็ไม่คุ้ม
ใช่ใช่ มีปัญหาอะไรล้มมาไม่คุ้มมันแพงมันซ่อมแพง
แล้วความร้อนเป็นไงพี่
ความร้อนเหรอความร้อนไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อนมากใช่ไหมครับ
ความร้อนนี่ดูจากหน้าปัดนะแค่ร้อยนิดๆเอง
อ๋อ ร้อยนิดๆโอ้ร้อนนิดๆร้อนแล้วนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับ ซี บี อาร์ พันนะ ซี บี คือพอๆ ซี บี อาร์ พันเลยถ้าเทียบตัวพันนะ
อ๋ออ๋อ เทียบตัวพันก็คือกับ
คือตัวตัวพันตัวเก่าตัวนี้คือความร้อนคือพอๆกัน
ซี บีอาร์ พัน
แต่ว่าแต่ว่าความร้อนมันจะออกมาทางนี้มากกว่าของคันนี้นะ
ความ
ซี บี อาร์ พันมันจะมีพลาสติกครอบมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ตรงเนี้ย
อ๋อแต่คือตรงนี้คือโดนขาเต็มๆเลย
ใช่แต่ในถ้าเกิดเราวัดความร้อนในเครื่องอ่ะ คือมันก็เท่ากับตัวเก่าที่ผมขับอยู่
อ๋อ
ใช่ มันเป็นรถยุโรปกับรถญี่ปุ่นถ้ามันเทียบกันผมว่ามันไม่ได้ร้อนนะ ก็ว่าก็รถญี่ปุ่น
แต่ก็อย่างว่านะครับ S พันใจรักก็ขี่ได้ <laughs> จะไม่พูดถึงเรื่องเงินผ่อนเงินอะไรนะครับ อันนี้ข้ามไปเลย อันนี้แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะครับ เอ่อ ต่อไปจะถามอะไรดี ฟิลก็ถามไปแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะจะพูดอะไรแล้วแหละ น่าจะหมดแล้วทุกคน แต่ว่า คลิปขับอ่ะ ก็อาจจะเป็นพี่แกขับนะ เพราะว่าผมไม่กล้าขับรถพี่แกหรอก
เอาของแต่งคร่าวๆก่อนไหม
อะไรนะครับ
ของแต่งคร่าวๆก่อนไหม
ของแต่งคร่าวๆ เอาได้ของแต่งคร่าวๆก่อนก็ได้ครับ
เออ คร่าวๆก่อนเนาะ อ่า
ณ ตอนนี้
ก็คือง่ายๆมองมองง่ายๆเลยก็คือว่ามีปั๊ม
อ่ามีปั๊มบน ปั๊มเบรก Brembo
ปั๊มบนเบรก Brembo คลัตช์ Brembo
อ่าคลัตช์ Brembo ครับผม
อ่าใช่แล้วไอ้ตรงนี้มันเป็นหุ้มหุ้มคาร์บอน
อ่านี่เป็นหุ้มคาร์บอน
หุ้มคาร์บอน เจ็ด ดี มา
อ่าโอเคครับ
ล้อก็เป็นมาเชสเจ็ดก้านครับเอ็ม
อ่ามาเชส
เจ็ด
เอ็ม เจ็ด นะครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเดิมเป็น Brembo ติดกับรถเลย
อ๋อ
เดิมๆอันนี้อันนี้ก็ไปหุ้มมา
อ๋อ
อันนี้
อกล่างนี่ก็หุ้มคาร์บอนมา
ใช่ใช่ ไอ้กันลมก็อีโวทั้งคันทั้งคันเลย
อ๋อกันล้มหน้ากลางหลัง Evotech นะครับ
ใช่แล้วก็กาดหม้อน้ำก็อีโวเทค
อ๋อการหม้อน้ำ Evotech การหม้อน้ำการออย Evotech นะทุกคน
ใช่ แล้วก็มาต่อที่ ท่อท่อ full ไทเทเนียมทั้งเส้นเลยตั้ง
อ่าฟูคอยันปลายนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่แต่ว่าปลายปลายผมถอดตอนแรกเป็น shorty
อ่าปลายเก่าเป็นช็อตตี้
shorty เป็นไทเทเหมือนกันก็เลยถอดออกมันไม่ดังมันมันมันอั้นใช่ชอบดังลั่นลั่นก็เลย
มันไม่ดัง
อันนี้ได้ท่อมาของเอ่อใหม่ซาฟารี
<laughs> อ๋อ
ขับไปถึงให้เขาทำให้เลยสั่งสั่งทำเลย
ของพี่ใหม่ซาฟารีนะครับ
แล้วก็ไล่มาข้างหลัง อันนี้ก็ เจ็ดดี
อ่าคาร์บอน
อันนี้เพียว
เกียวคาร์บอนคอเฟรมนะทุกคน
อันนี้พ่อเป็นเพียวคาร์บอน
อ่าเปท้าย
อันนี้ก็ wrap มา
อ่าเปท้าย wrap สติกเกอร์มา
ใช่ อันนี้ก็ wrap มาส่วนส่วนขาพักเท้าก็ได้มาในกลุ่ม ได้อันนี้ได้มาในกลุ่ม นี่ก็ได้มาในกลุ่ม
อืม
อันนี้ก็ wrap มาเหมือนกันครับ
อ๋อบังโคลนหลังก็
อ่าประ
wrap มา
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าครับหลักๆของแต่งประมาณนี้ แต่งแบบประหยัดงบ อันนี้ไฟท้ายแต่งไหมครับเนี่ย
ไฟท้ายในตัวเลยนี่
อ๋อไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะทุกคนนะ
ใช่
อาจจะกระพริบกระพริบหน่อยนะครับเพราะในกล้อง <laughs> นี่ทุกคน ถ้าผ่าหมากมันจะเป็นไงครับเนี่ย อ๋อ มันจะมีตรงกลางสีแดงด้วย อือหือ แรงจริง
ประมาณนี้ครับยังยังยังแต่งไม่เยอะ เดี๋ยวรอสิ้นปี รอสิ้นปีเดี๋ยวค่อยมารีวิวรอบ
ๆอ่า น่ะอย่างที่พี่แชมป์บอกทุกคนนะ สิ้นปีมาเจอกัน มาคราวนี้นี่บอกโอ้โหคาร์บอนทั้งลำ ถังนี่แบบขัดเงามาแล้ว ไม่ใช่นะครับ โอเคครับผมงั้นนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่แชมป์นะครับ เจ้าของรถ
ครับสวัสดีครับ
โหหล่อและ ใจดีมาก ลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบายซิกแลต